เคยแอบคิดเล่นๆกับผ้าพันแผล ว่าขอบคุณนะ ที่มาช่วยซึมซับความเจ็บของฉันไปอยู่ในตัวคุณบ้าง เลือดของฉันไปติดอยู่ที่คุณ นะแอบแกล้งคิดเล่นๆว่าสิ่งนี้เคยมาซึมซับ มาช่วยแบ่งเบาความเจ็บของเรา แต่ถ้าหากว่าสิ่งนี้เป็นคนล่ะ ในวันที่เราเจ็บปวดแทบจะเอาตัวไม่รอด แล้วมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาเยียวยาเข้ามาแบ่งเบาเข้ามาทุกข์ร่วมกันกับเรา และวันหนึ่งที่เราหายเจ็บ เราแกะเขาทิ้งไปแบบไม่ใยดี ถ้าเป็นคนก็คงเสียใจเหมือนกันนะ แต่บางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำความดีหรือคิดจะช่วยเหลือใครแบบชนิดที่จะต้องให้ใครมาตอบแทน แต่คนเราอุตส่าห์ได้เกิดมาเจอกันแล้ว น้ำจิตน้ำใจมีให้กันบ้างก็ดีเหมือนกัน ความเจ็บของเรามันหลายครั้งหลายคราหลายหน หลายเรื่อง แต่หลายคนเขาก็เข้ามาช่วยซึมซับความเจ็บแบบชนิดที่เขาก็ไม่ได้หวังอะไรตอบแทน แต่การที่บางคนก็แกะเขาทิ้งไป และแกะทิ้งแบบไม่ใยดีด้วยซ้ำ ซ้ำร้าย ยังเหยียบย่ำ แล้วก็ขยี้ให้จมดิน เราคงลืมไม่ได้หรอกนะโยมเนาะว่าใครคนหนึ่งเคยดูแลเราช่วยเราซึมซับความเจ็บในวันที่เราเอาตัวไม่รอด เราทุกคนมีโอกาสที่จะเลือดออกมีโอกาสที่จะเซมีโอกาสที่จะล้ม ใครที่ช่วยเหลือเราไว้ ยังไงบุญคุณ ก็คงจะต้องทดแทนกัน อุตส่าห์ได้มาเจอกันแล้ว ขอให้จงรักกันเมตตากัน เจ็บใครเจ็บมันก็จริงแต่บางคนก็ทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่ได้เจ็บคนเดียว ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ